ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นว่าทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยเห็นตำแหน่งของกันและกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยนะครับจริงๆแล้วเจ้าแอป Life สามหกศูนย์เนี่ยผมเคยใช้สมัยก่อนนานมามากแล้วนะครับสมัยช่วงที่อยู่ห่างกับแฟนมากๆนะครับเราก็อยากรู้ว่าตอนนี้แฟนเราอยู่ไหนแฟนเราก็อยากรู้ว่าเราไปไหนบ้างนะครับต่างคนก็เลยต่างใช้แอปพลิเคชัน Life สามหกศูนย์ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับและความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้นะครับมันจะแตกต่างจากแอปพลิเคชันคอยดูแลติดตามทั่วไปนะครับคือเราสามารถเพิ่มแวดวงสมาชิกในครอบครัวเข้ามาในแอปพลิเคชันนี้ได้ครับเราสามารถดูหลายๆคนพร้อมกันเลยครับว่าตอนนี้พ่อแม่ของเราอยู่ตรงไหนเป็นยังไงบ้างสามารถส่งข้อความพูดคุยโต้ตอบกันได้นะครับหรือว่าถ้าคนในครอบครัวของเรามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยเขาก็สามารถแจ้งเราได้ทันทีผ่านเจ้าแอป Life สามหกศูนย์ ตัวนี้นี่แหละครับและวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าแอปพลิเคชัน Life สามหกศูนย์ ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าแอปพลิเคชัน Life สามหกศูนย์ นั่นเองนะครับโดยในที่นี้ผมจะใช้มือถือ Oppo Reno สี่ กับ Oppo เอ ห้า เอส ในการสาธิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเจ้า Oppo Reno สี่ กันก่อนเลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดแอป Life สามหกศูนย์ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่าจะเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็ได้นะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาเริ่มใช้งานกันเลยครับเข้าไปที่ตัวแอป Life สามหกศูนย์ เลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับทางตัวแอปเนี่ยก็จะอธิบายถึงสรรพคุณหลักๆของตัวแอปนะครับนั่นก็คือการแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์นะครับการสามารถโต้ตอบพูดคุยแล้วก็แจ้งเตือนแบบอัจฉริยะนั่นเองนะครับในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกมากดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานกันเลยครับปึ๊บ หลังจากที่เรากดเข้ามาปุ่มเริ่มต้นใช้งานแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราป้อนเบอร์โทรศัพท์ของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ใส่เบอร์เข้าไปเลยครับหลังจากที่เรากรอกเบอร์โทรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามากดที่ปุ่มดำเนินการต่อด้านล่างได้เลยครับปึ๊บจากนั้นนะครับก็จะมาที่หน้าตั้งค่าชื่อนั่นเองนะครับเราก็สามารถใส่ชื่อสกุลได้เลยครับจะเป็นชื่อเล่นหรือว่าอะไรก็ได้นะครับโอเคครับผมใส่ชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อครับปึ๊บ หลังจากที่เพิ่มชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นหน้าเพิ่มอีเมลของเรานะครับเราก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปได้เลยครับหลังจากที่ใส่อีเมลของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มดำเนินการต่อเหมือนเดิมครับปึ๊บจากนั้นก็จะมาที่หน้าสร้างรหัสผ่านครับตรงนี้ให้คุณผู้ชมตั้งรหัสผ่านได้เลยครับ และหลังจากที่เราตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับปึ๊บ ตอนนี้ก็เป็นนั้นว่าเราสมัครเข้าใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสร้างห้องหรือว่าสร้างพื้นที่ของครอบครัวเราไว้เช็คว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับตรงนี้ให้คุณผู้ชมกดดำเนินการต่อได้เลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่สองแบบครับก็คือการเข้าร่วมแวดวงที่มีอยู่แล้วหมายถึงมีคนที่สร้างห้องครอบครัวอยู่แล้วนะครับเราขอรหัสจากเขามาแล้วก็ใส่ตรงนี้แล้วก็กดส่งเข้าร่วมนะครับแต่อย่างของผมเนี่ยยังไม่เคยสร้างห้องครอบครัวเลยนะครับผมก็จะมาที่หัวข้อด้านล่างครับก็คือไม่มีรหัสยืนยันนะครับผมต้องการสร้างห้องแวดวงของผมเองนะครับกดสร้างเลยครับปึ๊บพอเรากดสร้างแวดวงเข้ามาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราตั้งชื่อแวดวงครับตอนนี้ผมตั้งชื่อแวดวงหรือว่าชื่อห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเรากดที่ดำเนินการต่อได้เลยครับปึ๊บ เป็นนั้นเรียบร้อยครับตอนนี้ผมสร้างห้องสร้างแวดวงเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รหัสของแวดวงของเรามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถแชร์ไปให้คนภายในครอบครัวเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแชร์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแชร์ผ่านอีเมลนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดแชร์นะครับปึ๊บ ตรงนี้ผมจะแชร์ไปใน Messenger ของนายตึงหนืดนะครับกดส่งไปเลยครับปึ๊บเป็นนั้นเรียบร้อยครับเราแชร์เสร็จแล้วนะครับกดย้อนกลับออกมานะครับหลังจากที่เราแชร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มฉันแชร์เสร็จแล้วนะครับปึ๊บต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าบทบาทของเราในแวดวงนะครับเขาจะให้เราเลือกว่าเราอยู่สถานะไหนนะครับอย่างเช่นตรงนี้ของผมก็จะเป็นคุณพ่อนะครับผมก็จะเลือกหัวข้อคุณพ่อเลยปึ๊บ หลังจากเลือกบทบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเขาก็จะให้เราใส่รูปครับตรงนี้เราสามารถเข้าไปเลือกรูปได้เลยครับปึ๊บ พอคลิกเลือกเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างว่าเราอยากจะใช้รูปในคลังรูปหรือว่าจะใช้กล้องถ่ายรูปเพื่อถ่ายตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นกล้องถ่ายรูปเลยนะครับปึ๊บโอเคผมถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกดถูกครับปึ๊บ เลือกเฟรมนี้เลย ครบ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็ได้รูปโปรไฟล์ให้คนในครอบครัวเรามองเห็นแล้วนะครับจากนั้นเราก็มากดที่ปุ่มดำเนินการต่อครับปึ๊บหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าขออนุญาตการใช้สิทธิ์เข้าถึงนะครับทางตัวแอปเนี่ยจะขอใช้สิทธิ์เข้าถึงตำแหน่งของเรานะครับแล้วก็ขอใช้สิทธิ์ในการตรวจสอบการเดินทางนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดได้เลยครับปึ๊บอนุญาตนะครับ ไปที่ตั้งค่าสิทธิ์ อนุญาตตลอดเลยจากนั้นก็กดย้อนกลับครับต่อมาในส่วนของการเดินทางเราก็มาเปิดได้เลยครับปึ๊บ อนุญาตนะครับหลังจากที่เราเปิดอนุญาตให้ตัวแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มากดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยครับปึ๊บต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าเพิ่มสถานที่ที่ครอบครัวของคุณไปบ่อยเช่นบ้านหรือว่าโรงเรียนนะครับตรงนี้เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถบันทึกสถานที่ได้นะครับ ว่าที่เราอยู่ตอนนี้เป็นบ้านหรือว่าที่ทำงานนะครับ แต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจะขอข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดข้ามไปเลยปึ๊บจากนั้นจะมาที่หน้านี้ครับ คือเขามีแบบให้เราใช้งานฟรี แล้วก็มีแบบให้เราใช้งานแบบเสียเงินด้วยนะครับ คือแบบเสียเงินรายเดือนเนี่ยมันจะดีตรงที่เราสามารถเช็คประวัติย้อนหลังได้ถึง สามสิบ วันครับ ว่าวันนั้นวันนี้เขาไปไหนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราใช้ฟรีนะครับ เราก็จะเช็คได้แค่วันนี้เท่านั้นนะครับ หรือว่าแบบเรียลไทม์เท่านั้น ตรงนี้ผมเลือกเป็นใช้ฟรีก่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มไว้ทีหลังนะครับปึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมสำหรับเครื่องแรกนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราสร้างห้องแวดวงแล้วนะครับ แล้วเราส่งรหัสหรือว่าส่งลิงก์แชร์ไปยังอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเซตเข้าใช้งานของอีกเครื่องหนึ่งบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้งานครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เราก็จะสมัครเข้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยเหมือนเครื่องแรกเลยครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวตรงนี้จะไปไวหน่อยนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในตัวแอปแล้วนะครับ เริ่มต้นใช้งานเลยปึ๊บจากนั้นกรอกเบอร์โทรของเราครับ โอเค ใส่เบอร์เสร็จแล้วดำเนินการต่อเลยปึ๊บ ตั้งชื่อนะครับ โอเค ตั้งชื่อนามสกุลเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดดำเนินการต่อเลยปึ๊บ จากนั้นเพิ่มอีเมลครับ หลังจากเพิ่มอีเมลเสร็จแล้วดำเนินการต่อปึ๊บ สุดท้ายก็คือการตั้งรหัสผ่านครับ ตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อได้เลยปึ๊บ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาที่หน้าเข้าร่วมหรือว่าหน้าสร้างแวดวงนะครับ อย่างที่เครื่องแรกของเรานะครับ สร้างห้องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็สามารถใส่รหัสของห้องที่สร้างแวดวงได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ อย่างที่แชร์ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ Messenger นะครับก็จะเห็นว่าอย่างที่เครื่องแรกเคยแชร์มานะครับ ก็คือรหัส พี เอส เค เจ เจ เอ็ม นะครับ เราก็เอาไปพิมพ์ในห้องเข้าร่วมนะครับ พี เอส เค เจ เจ เอ็ม นะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสเชิญเสร็จเรียบร้อยถูกต้องแล้วนะครับ เราก็มากดส่งได้เลยครับปึ๊บ จากนั้นมันก็จะมาที่หน้าขอเข้าร่วมนะครับ กดเข้าที่ปุ่มเข้าร่วมได้เลยครับปึ๊บในที่นี้เขาจะให้เลือกบทบาทนะครับ อย่างป้าชาเนี่ยเป็นลูกของผมนะครับ ก็จะเลือกเป็นลูกสาวนะครับปึ๊บ จากนั้นก็จะเหมือนกันกับเครื่องแรกเลยครับ เขาจะให้เพิ่มรูปนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหน้าขออนุญาตแอปนะครับ เข้าถึงการแชร์ตำแหน่งของเรานะครับ เราก็กดเปิดเลยครับปึ๊บ อนุญาตนะครับ หลังจากอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลยปึ๊บ ต่อมาก็จะเป็นที่หน้าเพิ่มสถานที่ครับ ตรงนี้เราก็จะข้ามไปก่อนนะครับปึ๊บ โอเค หน้านี้เราใช้ฟรีนะครับ กดที่ปุ่มไว้ทีหลังเหมือนเดิมนะครับปึ๊บ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเราก็จะเห็นว่าทั้งสองเครื่องนี้เนี่ยเห็นตำแหน่งของกันและกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเบื้องต้นนะครับว่าใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมสังเกตที่บริเวณทางมุมขวาบนครับมันจะมีไอคอนกล่องข้อความอยู่นะครับเป็นวงกลมเล็กๆตัวนี้นะครับลองเข้าไปดูนะครับปึ๊บตรงนี้นะครับเราสามารถส่งข้อความหรือว่าโทรหาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเราต้องการแชทนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มเครื่องหมายบวกก่อนนะครับคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วนะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกแชทรายคนได้หรือว่าจะแชททุกคนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถโทรหากันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งข้อความนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแจ้งเตือนสวัสดีขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็จะเห็นข้อความที่เราส่งไปนะครับสุดท้ายเรามาเพิ่มเติมกันอีกนิดนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมอยากเพิ่มสมาชิกในครอบครัวเข้ามานะครับให้เรามาสังเกตที่เมนูด้านล่างนะครับมันจะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะมีหัวข้อเชิญครับเราก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราสามารถส่งรหัสนี้เนี่ยให้คนในครอบครัวเรานะครับแล้วให้เขาซิงค์เข้ามาในห้องแวดวงของเรานั่นเองนะครับลองกดที่ปุ่มส่งนะครับปึ๊บ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆให้เราเลือกส่งนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเจ้าแอป Life สามหกศูนย์ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมสามารถแชร์รหัสเชิญเข้าห้องเข้าแวดวงในครอบครัวไปยังญาติพี่น้องได้เรื่อยๆเลยนะครับและสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ